คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ลงดันแพ้ทุกเกม ไม่มีเพื่อนลงดันผมขอแนะนำร้านนี้เลย Cat Cat Shop ร้านที่ให้บริการเกี่ยวกับการลงดัน วิธีใช้งาน ก็ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคุณอยู่กับผมคิงบอสอยู่ผมบอสคนเดิมนะครับผมเป็นงานโฆษณาของผมนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมา จัดอันดับผลที่ ฟาร์มดีเป็น5อันดับแล้วกันนะครับผมฟาร์มดี5อันดับผลฟาร์มดีในใจของผมนะครับผมว่าผลอะไรฟาร์มดีมั่งโอเคผมขอไปสุ่มผลกันก่อนดีกว่า นะครับผมมีตังค์อยู่2 ล้านนะครับผมเอ้ย200,000 2 ล้านมาจากไหนไปสุ่มผลกันเลยเผื่อได้ผลน้ำแข็งผมอยากมี stack เป็นผลสายดาบไหมเพราะว่า ผมโคตรถนัดดาบแล้วผลที่ได้ก็คือผล rubber นะครับผมเป็นผลยางยืดนั่นเอง อ๋อตัวนี้ก็มีผลไฟด้วย ผลไฟ ผล rubber กับผลไฟผมควรกินไหม ผมไม่ควรกินนะผล rubber แต่ถ้าจำเป็นก็กินนะ <laughs> คือแบบผมอยากทำตามแต่ไม่เป็นไรนะผม แม่วางไว้ตรงนี้นั่นแหละ เฟรมก็วางไว้ตรงนี้นั่นแหละนะ ก็นะครับผม ก็ อันดับที่5เลยนะครับที่ผมว่าฟาร์มดีนะครับผมก็คือ ผล ของผลบาร์กี้นะครับเป็นผลที่ฟาร์มดีในระดับหนึ่งเลยซึ่งผมโคตรชอบ นะครับผม โคตรชอบในการฟาร์มของมันมันฟาร์มดีมาก ก็คือที่โลกใหม่เนี่ยจะได้มีโอกาสใช้ผลบาร์กี้ประมาณ 2-3 รอบมั้งผมก็ไม่รู้นะ แต่ที่เรารู้นะครับผมใช้ไปรอบหนึ่งตอนที่ผมไปกินโซนนะครับฟาร์มพวกเลเวล900อันนั้นก็คือได้ใช้แล้วก็ รู้สึกว่ามันถูกมาก <laughs> แล้วมันก็ฟาร์มดีด้วยอ่ะ อันดับที่4นะครับผมยกให้เป็น ผลของผลอะไรดี ผลของผลนี่นะครับผมเป็นผลของผลฟินิกเพราะว่ามันมี skill heal นะครับ แล้วทำไมถึงผมไม่เป็น ผลอันดับที่4นะครับผมเพราะว่า ข้อเสียของมันก็คือนะครับผมถ้า energy น้อยเนี่ยเราจะฟาร์มได้ไม่ดีเลยนะครับผม นะครับผม มันจะฟาร์มได้แบบยากนะครับผม ผลอันดับที่3นะครับผมก็คือผลโดของผลโดของคาตาคุรีนะครับผม skill ก็บอกอยู่ว่ามันเหมาะมากในการฟาร์มก็ดีนะแต่ PVP ก็ ผมว่าถ้าจะ PVP นะใช้ผลอื่นจะดีกว่านะเพราะว่า ผลโดเนี่ยนะครับผมมันไม่เน้น PVP นะมันเน้นฟาร์ม โอเคนะครับผม งั้นเราไปตีโดฟลามิงโกกันดีไหมยังไม่ตีดีกว่านะครับผม ก็นะครับผมผลโดมันเหมาะกับการฟาร์มไม่ว่าจะเป็น skill แรกนะครับผม skill สุดท้าย นะผมเอาไว้ตีบอสฟาร์มอะไรประมาณนี้เหมาะนะครับแต่ PVP ไม่เหมาะเพราะว่าผมเคยใช้ PVP แล้วยิงไม่โดนเลยสัก skill อะ ทุก skill คือไม่โดนนะทุกคน เดี๋ยวแล้วผลมันขึ้นตัวผมอีกแล้ว นะครับผม ก็อันนี้เหมาะสำหรับสายดาบเลยนะ ผลอันดับที่2นะครับผมก็คือผลอะไร เลื่อนดูแป๊บ เลื่อนดูแป๊บเลื่อนดูแป๊บ ก็คือส่วนตัวนะครับผมให้เป็นผล อะไรดีผลอะไรดี ผลอะไรน่าใช้ผลน้ำแข็งนะครับเพราะว่า มันเป็นสายโลเกียนะครับผม แล้วก็ skill มันเนี่ย PVP ก็ได้ฟาร์มก็ดีนะ แต่ผมว่า มันต้องเป็นสายผลอะถึงจะฟาร์มได้จริงๆนะครับผม ส่วน PVP นะครับผมเล่นได้ทั้งสายผลทั้งสายดาบเลย ผมชอบนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาทำให้อันดับผล PVP ดีนะครับผม นั่นเองโอเคนะครับผมส่วนอันดับที่1ก็รู้กันนะครับผม ก็คือผลพระนะครับผมที่มันดีจริงๆก็ ข้อเสียมันก็มีนะก็คือ PVP ไม่โหดเท่าไหร่ ส่วนตัว PVP ไม่โหดเท่าไหร่ ถามว่าหนีได้ไหมหนีได้นะครับผมแต่มันเดินช้าแล้วก็เป็นเป้านิ่งนะ แต่เรื่องการแฟมเนี่ยโคตรอภิมหาดีเลยนะครับผมมันดีมาก นะผม นะผมสำหรับเจ้าผลพระ ผมรู้ว่าทุกคนชอบใช้กันตอนเวลาแฟมนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมมาเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย